There's an old saying here that goes, all you need for happiness is a horse to fill your legs, a fighting cock to fill your pocket, and a woman to fill your arms. Can mean we're only in one country.
Mexico. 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 Mexico.
Mexico! Ah!
Mexico มีพื้นที่กว่า เจ็ดแสนหกหมื่น ตารางไมล์ค่ะ อยู่ในอเมริกากลาง มีประชากรกว่าร้อยล้านคน ชื่อเต็มว่าสหรัฐ MEXICO ประกอบด้วยเขตปกครอง สามสิบสอง รัฐ ประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเมือง อาทิเมืองหลวงคือกรุง MEXICO ที่มีอยู่กว่า ยี่สิบ ล้านคน ประเทศนี้มีชายหาดยาวเป็นไมล์ ทั้งตะวันออกและตะวันตก มีป่าดงดิบทึบ ทะเลทรายแห้งผาก พร้อมประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่สั่งสมมาหลายพันปี การท่องเที่ยวครั้งนี้เซฮาดิงขอเปลี่ยนไม่เที่ยวทางถนนค่ะ ส่วนเอียนไรท์คนนี้ก็ค้นพบทักษะในตัวเอง เพื่อดึงดูดซินยอริต้าสวยๆ และฉันจัสตินชาพิโรรู้จักความละเอียดอ่อนของกีฬามวยปล้ำเพื่อการกุศลของชาวเม็กซิกัน อเมริกาอาจเป็นโลกใหม่ของคนสเปนเมื่อศตวรรษที่ สิบห้า แต่ MEXICO มีอารยธรรมรุ่งเรืองก่อนหน้าคนยุโรปมาถึงหลายพันปีแล้วค่ะ อารยธรรมเหล่านั้นได้แก่ ชนชาติอัลเมก โทเทค มายา แอสเท็ก และชนชาติที่เรายังไม่รู้จักผู้สร้างมหานครใหญ่ เตโอติฮวาคาน
Teotihuacan reads like one of those great mystery stories. At the height of the civilization of Teotihuacan, around four or five hundred A D, over two hundred thousand people were living there, and it was one of the biggest, if not the biggest city in the whole world. And then all of a sudden, it went into decline, and nobody knows why, and all the records and all the artwork were destroyed, so that today archaeologists can only guess at the basics, their history, their culture, their society, what language did they speak, what were the main tenets of their religion. And when the Aztecs first saw Teotihuacan, they were so impressed with the place, even though it was in ruins, that they called it Teotihuacan, which means the place that men became gods. Dramatic stuff, huh?
แม้จะถูกไฟไหม้และถูกปล้นเมื่อศตวรรษที่เจ็ด เตโอติฮัวคานก็ยังเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของชาวเอสเท็ก เมื่อชาวสเปนเดินทางมาถึงในศตวรรษที่สิบห้า
Quetzalcoatl, the feathered serpent. Tlaloc, the god of rain.
อิทธิพลจากที่นี่มีผลอย่างมากต่อวัฒนธรรมรุ่นหลัง เทพเจ้าต่างๆ เช่นเทพงูมีขน และเทพแห่งฝน เป็นที่เคารพ บูชา ของชาวเอสเท็กอีกพันปีต่อมา
Imagine this place completely covered in bright colors.
ช่วงที่อาณาจักรเตโอติวาคานหายไป และก่อนเกิดเอสเท็ก มีอีกอารยธรรมหนึ่งเจริญขึ้น และเพิ่งถูกค้นพบ คืออาณาจักรมายาค่ะ ชาวมายาปรากฏบนคาบสมุทรยูคาทาน เป็นครั้งแรกราว พันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล สร้างบ้านเมืองและวิหารใหญ่โต ใช้ชีวิตตามชนชั้นในสังคมที่เข้มงวด และ นิยมกีฬานองเลือด
The game ended with a human sacrifice. The two leaders are supposed to try to make a point by putting the ball through the hoop. This is the winner, holding the head of the one that lost his head, the one that didn't score, is offering to the sun god. On this side you can notice the right hand is holding the knife, the blade he used to cut the head of the loser.
เมืองชิเชนอิซาตั้งชื่อตามบ่อน้ำแห่งอิซาค่ะ ในปี พันเก้าร้อยยี่สิบสาม นักโบราณคดีขุดลอกโบราณวัตถุล้ำค่า และซากศพบูชายัญที่ถูกโยนทิ้งในบ่อน้ำนี้ มายาเป็นเจ้าแห่งดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะ ชาวมายามีเลขศูนย์ใช้หลายร้อยปีก่อนชาวยุโรป ใช้ปฏิทินที่เที่ยงตรงกว่าปฏิทินของเราในปัจจุบัน วิหารก็เรียงตรงกัน จนนั่งสังเกตดูดาวจากประตูและหน้าต่างได้
ninety-one steps on either side, which gives the total of three hundred sixty-four days of steps.
Ninety, ninety-one.
เมื่ออาณาจักรมายาล่มสลาย ราวปีคริสตศักราช เก้าร้อย ป่าก็กลืนกินเมืองใหญ่ เช่นที่นี่ เมืองพาเลนเก หลังถูกป่าปกคลุมอยู่หลายร้อยปี เราเพิ่งจะค้นพบศาสนา และประเพณีของชาวมายา เองค่ะ
The Maya believed that the more noble you were, the more of your own blood you had to sacrifice. And they even went as far as putting pins in their tongues and their penises to get out the blood. And at one festival, they sacrificed twenty thousand captives, ripping out the heart, holding it up to the sun, so the sun would rise every day and man would live.
When the great Mayan leader, Lord Pakal, died, they put him in a tomb and buried him deep inside this pyramid, along with six slaves and a priceless jade mask. Then they built a little vent going into the chamber so his soul could come in and out freely and keep an eye on his people.
แต่เพียงวิญญาณประมุขไม่อาจปกป้องอาณาจักรได้ค่ะ ศตวรรษที่ สิบห้า นครมายาหลายแห่งถูกทิ้งร้าง ประชาชนกระจัดกระจายไปทั่วคาบสมุทรยูคาทาน หนึ่งในนครมายาที่ไม่ร้าง เมื่อชาวสเปนเดินทางมาถึงก็คือเมืองทูลูม หรือซามา นครแห่งอรุณรุ่ง ปี พันห้าร้อยสิบแปด ฮวนดิอาสบรรยายไว้ว่า เป็นนครที่ใหญ่โตมาก จนเหมือนเซวิล แต่ไม่ได้ใหญ่กว่าหรืองามกว่า แต่ตอนนั้นยุคทองของชาวซามาผ่านไปแล้ว อาณาจักรใหม่ใน MEXICO กำลังผงาดขึ้น ซึ่งก็คือแอสเท็ก ชาวแอสเท็กปกครองบ้านเมืองอยู่ไม่นาน แต่สร้างมหานครที่ใหญ่ที่สุดในโลกทิ้งไว้ นครเตโนชตีลาน หรือที่ตั้งของกรุง MEXICO ในปัจจุบัน ใจกลางเมืองคือโซคาโล ศูนย์กลางการปกครองและศาสนาของอาณาจักรแอส เท็ก
And is this what the Zocalo is today?
It's the same place, it's just like they all put the pyramids down and destroy everything
So the colonialists destroyed all these buildings and
and put the church over them.
ทุกวันนี้เราก็ยังพอเห็นร่องรอยของอาคารแอสเท็กเดิม รอบๆโซคาโล หรือจัตุรัสกลางในกรุง MEXICO ค่ะ
This was the actual waterway which led right to the Zócalo, which is at the corner of the city.
so the water came straight to the Zocalo. The whole city was full of canals, right?
Right. Here's the Zócalo, uh, which is the main square of the city. I mean, in a lot of ways, it's like the heart of, of, of Mexico. And before it was pyramids, and now it's all this colonial architecture. This is a serpent head piece of sculpture off of the pyramid that has been taken and placed as the cornerstone for this entire structure.
This is Aztec?
Yes,
This is original?
this is original.
Wow.
แต่สถาปัตยกรรมหลักในปัจจุบันที่โซคาโลก็คือแบบสเปนค่ะ เป็นอิทธิพลที่เข้ามาเมื่อปี พันห้าร้อยสิบเก้า เมื่อแอร์นังกอเตสมาขึ้นฝั่งที่อาคาปูโกริม มหาสมุทรแปซิฟิก
The Spanish invaders were known as the Conquistadores. four hundred of them landed here in Mexico to conquer tens and thousands of Aztec warriors. Hernan Cortez was their leader. He was nineteen, but he was ruthless. And the first thing he did is order his men to burn all the ships so there was no returning home. It was either conquer or die.
Aztec prophecy predicted that a blonde god would come down and appear in front of their king. So when Cortez landed, they thought that he was the Messiah from the heavens.